Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ยังคงอยู่กับหนังสือเล่มนี้นะ แต่ไม่ได้รีวิวแบบยาวๆ จนจบนะครับ หนังสือชื่อว่า one thousand plus Little Habits of Happy Successful Relationships ของคุณ Mark and Angel Chernoff นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยเล่านะว่าผมก็จะหยิบมาบ้างนะครับ เป็นครั้งเป็นคราวนะครับ แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ขอไปอยู่กับหนังสือเล่มนี้ ยังมีหนังสือที่เล่มอื่นๆนะที่อ่านจบแล้วรอคิวรีวิวอยู่ แต่ว่าสลับกันบ้างนะครับ วันนี้มันผมจะเอาเป็นคำถามนะครับที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น couple and marriage question to make you think นะครับ ก็เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับคู่ชีวิตเกี่ยวข้องกับการแต่งงานนะครับ ที่จะทำให้เราได้ได้คิด ก็คำถามนี้คงไม่ได้มีคำตอบเดียวนะครับ เป้าหมายคือถามให้ท่านได้ตอบของท่านเอง แต่ว่าผมจะเอาตัวผมเนี่ยเป็นตัวอย่างว่าเออถ้าเป็นผมผมจะตอบคำถามนี้ประมาณนี้ คำถามแรกนะผมผมแปลเป็นไทยเลยแล้วกันไม่ต้องอ่านเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็คือ ให้คุณลองถาม ตัวเองว่า คนที่เป็นถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะถามว่าคู่ชีวิตที่ perfect เป็นยังไง ถ้าเป็นผู้ชายก็ก็ผู้หญิงที่ perfect เป็นยังไงนะครับลองให้คำตอบเองนะครับว่า อย่างผมผู้ชายเนี่ยคำถามผมคือผู้หญิงที่ perfect เนี่ย จะมีหน้าตานิสัยแบบไหนยังไงนะครับหรือใครเป็นผู้หญิงก็ ผู้ชายที่ perfect คำถามนี้เนี่ยผมคิดว่าเอ่อส่วนตัวก่อนนะคงคงไม่มีคำว่า perfect หรอกจริงๆแล้วถ้าใครจะรอแบบ perfect man หรือ perfect woman ก็คือผู้ชายที่ perfect ผู้หญิงที่ perfect ก็อาจจะไม่มีคู่เลย เพราะว่าในโลกนี้คงหาไม่ได้นะครับ แต่ผมว่าถ้าสำหรับผมนะมีสอง character มีสองมีสองสิ่ง อย่างแรกคือรักเรานะครับ คือคือคือเราต้องรักเขาอยู่แล้วนะครับอันนั้นอันนั้นเก็บไว้แต่ว่าถ้าถ้าจะดีที่สุดคือเขารักเราแล้วเขาเข้าใจเราจบนะครับ สองคำนี้ผมคิดว่าต้องมาคู่กันนะครับมีหลายคนที่อาจจะรักกันแต่ไม่เข้าใจกันก็อยู่กันไม่ได้นะครับ หลายคนที่อาจจะเข้าใจกันแต่ว่ามันไม่ได้รักกันน่ะทำยังไงอ่ะมันก็อยู่กันไม่ได้นะครับผมคิดว่าถ้ามีทั้งความรักและความเข้าใจเนี่ยน่าจะน่าจะ perfect ละนะครับ คำถามที่สองเนาะเป็นคำถามที่ต่อเนื่อง คือเมื่อกี้ถามว่า perfect เป็นยังไงเนี่ยคำถามที่สองคือไอ้ความ perfect เนี่ยก็เรียก perfectionism นะครับความ perfect นั้นเนี่ยมัน มันจะส่งผลเสียไงกับความสัมพันธ์ อันนี้ผมเมื่อกี้ผมก็เกริ่นๆไปแล้วครับ คืออย่างแรกนะ ถ้าต้องการ perfect เนี่ยคงไม่มีคู่เลย แต่ถ้าใครมีคู่แล้วแต่ต้องการให้คู่เรา perfect เช่นประมาณว่า เออเอาล่ะ ตอนแต่งงานฉันก็รู้ว่าเธอไม่ perfect แต่ฉันหวังว่าวันหนึ่งเธอจะเปลี่ยนไปให้มัน perfect ผมว่าความคิดแบบนี้เราจะอยู่กับความทุกข์ตลอด ใครที่ มีมาตรฐานสูงมากๆ มากๆมากๆเลยเนี่ย ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นท่านถึง happy ทำผิดนิดเดียวฉันก็โกรธละทำผิดนิดเดียวฉันก็รับไม่ได้ละ คงทุกข์ตลอดชีวิต เพราะว่าเราคงหาคนที่ perfect แบบนั้นยากมากนะครับ ยากมาก ลด standard ลงบ้าง ผมไม่ได้บอกว่าให้เราแบบไม่มี standard เลยทำอะไรก็ได้ จะนอกใจเราก็ได้ เราไม่เรารับได้หมดไม่ใช่แบบนั้น หาจุด balance นะครับ จุดที่สมดุล จุด optimum นะครับ ถ้าใครคิดว่าโอเคระดับนี้มันก็น่าจะพอได้และมีความสุขนะเราก็จะเป็นคนที่มีความสุขง่ายนะครับ อันนี้ผมตอบคำถามนี้แบบนี้นะครับ มาคำถามถัดไปครับ เขาบอกว่าลองลองคิดถึงประสบการณ์เราเนาะอะไรที่มันคือความเข้าใจผิด ที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดที่มันจะทำร้ายความสัมพันธ์นะครับ ผมว่าความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับคู่ชีวิต แล้วก็เกิดขึ้น กับคู่รัก น่าจะเป็นส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการตั้ง assumption หรือตั้งสมมติฐานว่า เขาน่าจะคิดเหมือนเรา คือคือคนที่ทะเลาะกันส่วนใหญ่ก็จะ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 มีประโยคประมาณนี้นะว่า ทำไมเธอคิดแบบนี้ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ก็เพราะเขาเป็นเธอไงเขาไม่ใช่เราไงเขาถึงทำแบบนี้ใช่ปะเพราะว่าเรากำลังจะเอาความเชื่อ เราจะเอาความคิดของเราเนี่ยไป judge อีกคนหนึ่งซึ่งก็เป็นคนรักเรานี่แหละ ซึ่งเช่นสมมุตินะ เขาเขาเขามาสายนัดเขามาสายเราเนี่ยจะมี value อย่างหนึ่งคือการมาสายเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก แต่สำหรับเขาเนี่ยสาย ห้า นาที สิบ นาทีอาจจะเป็นเรื่องเล็กก็ได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เล่นๆนะครับ แต่ความความรู้สึกของเราคือ ทำไมเธอมาสายอ่ะทำไมเธอเธอไม่ ไม่ ไม่เห็นความสำคัญฉันเลยเหรอ หรือหรืออะไรก็ตามเนี่ย ผมว่าคำว่า misunderstanding หรือความเข้าใจผิดหมายถึงว่า เราไปเข้าใจเขาว่าเขาก็ต้องคิดเหมือนเราอะแต่ว่าเขามาสายเนี่ยแปลว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรือว่า เนี่ยคือเขาเขาเชื่อเหมือนที่เราเชื่อ แต่ไม่แน่ครับลองเปิดใจอีกนิดนึงครับ สำหรับเขาเนี่ยอาจจะถูกเลี้ยงดูมาว่า ห้า นาทีไม่เป็นไรก็ได้ ผมไม่ได้บอกว่าการการมาสายดีหรือไม่ดีนะคนละเรื่องนะ แต่ว่าเราเอาความเชื่อเราเนี่ยไป impose ใส่เขาไปไปไปตั้งสมมติฐานว่าเขาต้องเชื่อแบบเรา เขาต้องคิดแบบเดียวกับเรา คนสองคนเนี่ยไม่ ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ละครับ ถ้าเกิดความคิดมันต่างกันแบบ ฟ้ากับเหวเลย เราก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมคงไม่ได้รักกันตั้งแต่แรกแล้วล่ะ แต่รักกันตั้งแต่แรกเนี่ยผมคิดว่าเราต้องมีความเชื่ออะไรใกล้เคียงกัน แต่ใกล้เคียงไม่ได้แปลว่าเหมือนนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผมนะเรื่องที่เป็นความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นบ่อยๆ น่าจะเป็นเรื่องนี้ อ่ะ คำถามถัดไปครับเขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่มัน toxic อ่ะความสัมพันธ์ที่มันไม่ไม่ไม่ดีอ่ะหรือว่าเป็นพฤติกรรมที่มันแบบไม่ดีอ่ะ อะไรบ้างที่เราคิดว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ ผมอาจจะโชคดีนะผมไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic ถ้าถ้าพูดถึงคู่ชีวิตเนี่ยไม่มีเลยนะครับอาจารย์บอกอาจารย์ก็ต้องพูดอย่างนี้สิเพราะว่าพอดแคสต์อาจารย์กระจายเสียงไปทั่วนี่อันนี้แต่แต่ผมพูดจริงๆนะครับเพราะภรรยาผมก็ไม่ได้ฟังหรอกนะครับแต่ว่าพูดจริงๆว่าไม่มีเลยแต่ว่าถ้าถ้า in general เนี่ยผมว่า สิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงคือความไม่ซื่อสัตย์ ส่วนตัวผมผมผมเชื่อในเรื่องนี้อย่างมากนะครับว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี่ย trust หรือว่าความเชื่อถือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มที่จะไม่ซื่อสัตย์ เริ่มมีความโกหกอะไรขึ้นมาไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เนี่ย ผมว่าในระยะยาวอ่ะ ถ้าถ้ามองความสัมพันธ์มันคือกำแพงมันก็จะพังทลายลงมาครับเพราะตรงนี้มันคือเบสของกำแพงเลยเบสของตึกของการก่อสร้างเลยถ้ามันอยู่ด้วยด้วยการหลอกลวงหรืออยู่ที่อยู่ด้วยการไม่ซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่าไปต่อลำบากถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะยังไม่รู้แต่ต่อไปเนี่ยไม่มีความลับในโลกนี้หรอกครับ ก็ก็ต้องระวังเรื่องนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น คำถามนี้ถ้าถ้าเราจะมาวิเคราะห์คู่ของเราเนี่ย ก็อาจจะต้องมันก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรไงคำถามนี้จริงๆมันเจาะเจาะเฉพาะคู่เฉพาะอันนะเนาะว่าคู่เราเนี่ยมันมีอะไรที่เรายังรู้สึกเป็นสิ่งรบกวนใจอยู่ คือคือที่ถามขึ้นมาแบบนี้เพราะว่า เขาอยากให้เรา หลีกเลี่ยงอะครับหลีกเลี่ยงแต่ว่าผมไม่มีไง ก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงในมุมนั้นนะครับอ่ะมาดูอันถัดไปนะครับคำถามว่าแล้ว habit หรือว่านิสัยดีๆนิสัยเชิงบวกอะไรเนี่ยที่คุณมีที่จะทำให้ คู่คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ คือเมื่อกี้ถามถ้าพูดง่ายๆเมื่อกี้ก็ถามจุดจุดอ่อนนั่นแหละจุดอ่อนของคู่คุณเนี่ยแต่ตอนนี้ก็ถามจุดแข็ง ผมผมว่าสำหรับผมนะที่เป็น positive habit คือผมให้เวลากับครอบครัวเยอะ ส่วนตัวผมเชื่อแบบนั้นนะครับคือ คือผมงานเยอะก็จริงนะแต่ว่าครอบครัวผมมีความสำคัญมากๆไม่ไม่เชื่อท่านฟัง โอ เค อาร์ Weekly ผมข้อสุดท้ายข้อ สามจุดสาม ถ้าใครฟังนะครับทุกวันอาทิตย์ตอนนี้ย้ายจากวันพุธเป็นวันอาทิตย์เนี่ย ท่านจะได้ยินคำ อันหนึ่งที่ผมบอกว่าต้องมีเวลาอยู่กับครอบครัวกี่วันต่อสัปกี่วันต่อปีอะ ต่อไตรมาสอะผมผมบอกไว้ชัดเจนเพราะนั้นเนี่ยผมค่อนข้าง value ว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันเกิดขึ้นจากเวลาก็เข้าใจครับแต่ละท่านอาจจะมีเวลามากน้อยต่างกันแต่ว่าถ้าเราให้ความสำคัญจริงๆเนี่ยอยู่ไกลกันก็ใช้เวลาโทรกันพูดคุยกันได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง positive habit ก็คือเวลาที่ให้กันแล้วเป็นเวลาคุณภาพนะครับ ผมถึงบอกว่าอยู่บ้านเนี่ยผมไม่ได้นับนะว่าผมอยู่กับครอบครัวถ้าอย่างวันนี้ผมก็ไม่นับนะเพราะอะไรรู้ป่ะ ผมประชุมทั้งวันอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นเวลาที่มีคุณภาพเลยอยู่คนละชั้นด้วยห้องทำงานผมอยู่ข้างบน ภรรยาผมอยู่ข้างล่างอย่างนี้ไม่ได้มีเวลาให้กันนะครับลูกๆอยู่ข้างล่างแต่ถ้าเกิดมันเป็นวันที่แบบว่าเราได้นั่งได้คุยกันเนี่ยเป็นวันดีๆของเราเนี่ยอันนั้นนะผมคิดว่าเป็น positive habit นะ แต่คนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อีกอันนะครับคำถามอีกคำถามนึง เขาบอกว่าเราเคยเห็นพฤติกรรมหรือว่านิสัยอะไรที่คุณไปสังเกตกับคู่อื่นเนาะแล้วแล้วคุณคิดว่ามัน มันไม่ควรเอามาเป็นตัวอย่างอ่ะคือคุณไม่ควรทำตามอ่ะ คือพูดง่ายๆว่าให้เราลองไปศึกษาคู่ชีวิตคนอื่นแล้วคุณลองสังเกตพฤติกรรมบางอย่างที่ ที่คุณคิดว่าผมไม่ไม่ควรเอามาเอามาใช้กับคู่คุณเลย เอ่อ ส่วนตัวนะผมผมเห็นพฤติกรรมบางอย่างเช่นการทะเลาะในเรื่องที่ไม่ควรทะเลาะ เอ่อผมว่า ลดลงได้ก็ดีนะครับ ถ้าผมไปเห็นนะผมก็ไปยุ่งกับเขาไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นคู่เขาแต่บางทีผมสังเกตเห็น เรื่องทะเลาะมันเป็นเรื่องแบบเอางี้ผมเล่าให้ฟังแต่ผมไม่ไม่เอ่ยนามไม่เอ่ยชื่อนะคือทะเลาะเรื่องแม้กระทั่งที่แบบมันเป็นเรื่องของ รหัสไปรษณีย์อย่างเงี้ยผมว่าบางทีมันก็ โอ้โห ไม่ไม่ไม่ต้องทะเลาะก็ได้ใช่ไหมครับแต่แต่ผมก็เข้าใจนะบางทีมันอาจจะมีเรื่องราวมากกว่านั้นก็ได้แต่ผมเคยเจอว่าแบบเออมันมันรหัสไหนอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย <laughs> คือคือคือเออก็ก็ตอนนั้นก็ขำไม่ออกนะเพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไงเขาก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวพอสมควรนะแต่ก็ เออถ้าถ้าเป็นไปได้ผมก็จะกลับมาว่าเราคง ตัวผมเองนะกับภรรยาผมก็ใช่เหมือนกันนะก็คือเราคงไม่ ไม่น่าจะต้องมาทะเลาะกันเรื่องนี้แต่นั้นให้เครดิตเขาด้วยนะมันก็อาจจะเป็นการทะเลาะครั้งแรกในรอบสิบปีก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะครับก็เรื่องเล็กๆน้อยๆครับผ่านไปได้ผ่านไปเถอะนะครับ คำถามถัดไปคือถ้าเรามองจากประสบการณ์ของเราเนี่ยอะไรคือสิ่งที่จะช่วยทำให้เรามีความสุข มีความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกัน สองอย่างคือเวลาต้องมีให้กันก่อนความสัมพันธ์ผมว่ามันพื้นฐานมาจากเวลานะครับแล้วก็การพูดคุยถึงความต้องการของแต่ละฝ่าย ถ้าเราอยากจะมี happy relationship นะครับอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยด้วยกันเนี่ยเราต้องคุยกันแล้วคุยกันแบบ ไม่ใช่ว่า ตั้งหน้าตั้งตาจะเอาชนะกันอ่ะคือการเปิดเปิดเผยความรู้สึกของแต่ละคนออกมาว่าอันนี้คือสิ่งที่เราชอบอันนี้คือสิ่งที่เราไม่ชอบแล้วก็คุยคุยค่อยๆคุยกันนะครับเราคงไม่ได้สิ่งที่เราชอบทั้งหมดแต่ว่าการที่เราบอกคู่ชีวิตเราว่าเราชอบอะไรผมว่าคู่ชีวิตเราเขาก็จะรับทราบเขาอาจจะทำให้เราไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็ดีกว่าไม่บอก แล้วก็มานั่งน้อยใจว่าทำไมเขาไม่ถึงไม่ทำอันนู้นอันนี้บางที เราเดาใจกันไม่ออกนะครับ ต่อให้คบกันมาบางคนบอกคบกันมาเป็นสิบปีทำไมแค่นี้ไม่รู้ก็ไม่รู้ไงครับ ก็ก็บางคนก็อาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟเขาเรียนรู้ได้เร็ว บางคนก็อาจจะเซนซิทีฟน้อยหน่อย เอามาพูดคุยกัน มีเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องกังวลใจเรื่องที่กลุ้มใจ ผมคิดว่าคู่ชีวิตเราเป็นคนหนึ่งที่เราควรจะบอกกันนะ บางคนผมวันวันก่อนอ่านโพสต์ของโค้ชหนุ่มนะครับ คนคงรู้จักนะครับ Money Coach เนี่ยอบอกว่ามีผู้ชายมีปัญหาเรื่องการเงิน โดนลดเงินเดือน แต่ไม่กล้าบอกภรรยา ไม่กล้าบอกคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่ากลัวจะแบบภรรยาจะลำบาก ลูกจะไม่สบายอะไรเงี้ย สุดท้ายก็แบกไม่ไหวก็ไปคงไปกู้ไปไปติดภาระหนักเลย แล้วภรรยาเขาก็ไม่รู้ไงเขาคิดว่าทุกอย่างมันเป็นปกติเขาก็ใช้เงินตามปกติก็ไปโทษภรรยาไม่ได้นะว่าทำไมใช้เงินเปลือง เพราะว่าก็แต่ก่อนเขาใช้ได้ระดับนี้โดยที่ไม่ได้เดือดไม่ได้เดือดร้อน แต่สุดท้ายพอเขาบอกเนี่ย ภรรยาเขาไม่ได้ว่าอะไรเลยนะเขาแค่เสียใจว่าทำไมไม่บอกเขาตั้งแต่เนิ่นๆ มันต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเราอยากที่จะมี มีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเราต้องบอกความจริงกันพูดคุยกันนะครับ อีกอันนึงครับเขาบอกว่า ถ้าเราพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ณปัจจุบันเนี่ยอะไรคือสิ่งที่เป็นสิ่งแรกที่เราจะนึกถึงเลย ผมก็โชคดีที่ผมเล่าให้ฟังแล้วเมื่อกี้ว่าความสัมพันธ์ผมเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ดีนะครับคือคือทุกความสัมพันธ์แหละมันคงไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบว่าโอ้โหไม่มีที่ติเลยอันนั้นก็เวอร์ไปนะครับแต่ว่าเท่าที่เท่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเกินกว่าที่ผมคาดหวังไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เอานี้แบบพูดออกมาแบบพออ่านปุ๊บนึกถึงผมก็นึกว่าถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาในคู่ผมผมก็นึกถึงคำว่า happiness นะ คำว่าความสุขนั่นแหละนะครับแต่ก็อย่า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 ไป assume ว่าโอ้โหมัน จะแบบมีความสุขเหมือนเหมือนวันแรกที่เจอกันจนกระทั่งถึงแบบแต่งงานกันมายี่สิบกว่าปี นะครับก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ มันมันธรรมชาติมนุษย์นะครับมันก็ต้องมีอะไรบ้างกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ว่า generally ก็คือในภาพรวมเนี่ย ผมคิดถึงความสุขนะครับสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์ของผมนะครับ มาอีกอันนึงนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดให้มองคนที่เขาแบบอยู่ด้วยกันมานานๆอย่างมีความสุขเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่คุณสังเกตเห็นแล้วคุณคิดว่าจะเอามาใช้เป็นประโยชน์กับคู่ของคุณได้บ้าง ผมว่า น่าจะเป็นความรักที่มีให้กันแบบแบบ ยั่งยืนอะคือ คือเราจะเห็นคู่ที่เขาแบบอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยผมไม่เห็นคู่ไหนเลยที่ไม่รักกัน บางคนก็จะบอกว่าไอ้เนี่ยบ่นกันตลอดเวลาแต่ภายใต้การบ่นกันเนี่ยนะ ก็รักกันนะ เราเห็นคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่าหลายๆคู่เลยนะ ก็กระแนะกระแหนกันบ่นกันมั่งนู่นนี่นั่นมั่ง แต่ว่า at the end เนี่ยเขารักกันทั้งคู่แหละ ถ้าไม่รักเขาไม่อยู่กันยาวนาน ความรักแบบยั่งยืนแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะหายากในในวัยหนุ่มสาวเนาะผมก็ไม่ได้บอกดูถูกความรักหนุ่มสาวนะ หนุ่มสาวนี่มันจะดูรุนแรงดูแบบรักโอ้รักมากคิดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่พอมันอาจจะเริ่มจากจุดแบบนั้นแหละครับ แต่วันหนึ่งเนี่ยพอเรามีลูกเรามีครอบครัว ความรักมันจะกลายเป็นเหมือนกับ คู่ชีวิตนะสำหรับผมเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งของชีวิตเราอะ่ะ คือมันเหมือนเป็นคนคนเดียวกันเลยอะแบบแบบรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับ เพราะนั้นกลับมาที่คำถามบอกว่า เรา เรา ได้อะไรจากการมองคนที่เขาอยู่ด้วยกันมานาน ผมก็ได้ได้เรียนรู้รูปแบบของความรักแล้วกันนะครับ ว่าเขาก็รักกันแล้วเขาก็ พูดคุยกันอยู่ด้วยกัน เข้าใจกันนะ มันก็มีไม่กี่คำเมื่อกี้ผมก็พูดว่าความรักกับความเข้าใจนั่นแหละ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมอาจจะได้เรียนรู้จากคู่ชีวิตที่เขาอยู่กันมาเนิ่นนาน คำถามสุดท้ายนะครับที่วันนี้เอามาฝากจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือว่าอะไรคือสิ่งเดียวเลยที่คุณคิดว่าจะสร้างความสัมพันธ์ที่ที่ดีด้วยกันได้ โหสิ่งเดียวเนี่ยยากเนาะ เมื่อกี้ผมพูดไปสองข้อมันอาจจะซ้ำ ความรักกับความเข้าใจ แต่ว่า ถ้าจะให้เลือกอันเดียวเนี่ย ผมก็คงเลือก โอ้โหเลือกยากเหมือนกันนะคือคือคือจะบอกว่าความรัก ผมก็คิดว่าถ้าความรักมันปราศจากความเข้าใจบางทีมันก็อยู่ด้วยกันยากเหมือนกัน ถ้าจะพูดถึงความเข้าใจแต่มันไม่รักกันมันก็ยากโอ้โหคำถามนี้ตอบยากเหมือนกันเนาะ ที่จะเป็นสิ่งเดียวอ่ะถ้าให้เลือกผมเลือกความรักก็แล้วกัน คือคือคือสุดท้ายเนี่ยถ้ามันรักกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะพยายามเข้าใจกันเองแหละผมผมว่าผมว่าแบบนั้นแล้วกันนะ ก็ ก็เป็นคำถามที่มันไม่มีคำตอบถูกผิดครับ ผมฝากไว้แล้วกันครับว่าสำหรับคู่ชีวิต ผมทวนให้ฟังแบบเร็วๆอีกอีกครั้งนะครับ อันแรกเนี่ยให้คุณลองนึกถึงผู้ชายหรือผู้หญิงที่ perfect ว่า มีแบบไหนยังไงนะครับ จะรูปร่างหน้าตาจะนิสัยลองคิด perfect man หรือ perfect woman เนี่ยนะครับ อันที่คำถามข้อที่ สอง คือ แล้วความคิดที่มันเป็นพวกแบบสมบูรณ์แบบ perfectionism เนี่ย มันจะส่งผลเสียยังไงกับคู่ชีวิตเรา คำถามที่ สาม นะครับ จากประสบการณ์ของเราเนี่ย อะไรคือความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดนะครับ ที่จะทำร้ายความสัมพันธ์เรา คำถามที่ สี่ ก็คือ พฤติกรรมที่มันไม่ดีอ่ะพฤติกรรมที่มันมันไม่ดีต่อความสัมพันธ์ที่เรียกว่า toxic เนี่ยนะครับอะไรบ้างที่เราควรจะ ระวังนะครับควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ คำถามข้อที่ห้าก็คือ เอ่อนิสัยดีๆอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในคู่ของเรานะครับ คำถามข้อที่หกก็คือถ้าคุณไปสังเกตคู่คนอื่นแล้วคุณเจอนิสัยที่มันไม่ดีอะไรบ้างที่คุณจะไม่เอามาใช้ในคู่ กับกับกับความสัมพันธ์ของของคู่ชีวิตเรา คำถามข้อที่เมื่อกี้ข้อที่ไหนนะหกแล้วเนาะข้อที่เจ็ดนะครับ จากประสบการณ์ของเราเนี่ยอะไรที่จะทำให้เกิดความสุขในความสัมพันธ์ นะครับคำถามข้อที่แปดนะครับ ถ้าเราพูดถึง ความสัมพันธ์เราแล้วนึกถึงคำคำคำอะไรเกิดขึ้นมาอะไรอยู่ในหัวเราทันทีเลยพอพูดถึงความสัมพันธ์เราปุ๊บคำนี้ขึ้นมาเลยนะครับคำถามข้อที่เก้านะครับถ้าเราไปคิดถึงคนที่เขาอยู่ด้วยกันยาวนานเนี่ยคุณคิดว่าคุณได้สังเกตเห็นอะไร ที่คุณจะสามารถเอามาใช้ได้และคำถามข้อที่สิบนะครับซึ่ง เป็นคำถามสิบสุดท้ายเนี่ยก็คือถ้าเลือกหนึ่งอย่างเป็นปัจจัยหนึ่งอย่างที่จะทำให้ความสัมพันธ์เราดีเนี่ยคุณจะเลือกปัจจัยนั้นว่าอะไรนะครับก็ส่งท้ายปลายสัปดาห์สำหรับเป็นวันศุกร์ก็ขอเอาเรื่องของคำถามความรักต่างๆมาให้ให้ท่านลองเอาไปคิดกับคู่ชีวิตของท่านนะครับหวังและขอให้ท่านมีความสุขกับ ความสัมพันธ์ของท่านนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.